วันนี้ก็จะมาแกงหน่อไม้นะคะ ใส่น้ำย่านางลงไปเลยค่ะ ใส่สองกระป๋องลงไปเลยค่ะ ก็จะแกงเยอะๆ ให้เพื่อนกินด้วยนะคะ นี่ก็เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งหวานที่นึ่งแล้วนะคะ ก็ใส่รวมกันไปเลยจ้า นี่ก็สิใส่พริกไปจ้า พริกก็สิตำบ่แหลกนะจ้าเด้อ ก็สิใส่หัวหอม ใส่อันตะไคร้นำจ้า ให้เพิ่นหอม แล้วแต่ผู้มักนะจ้าเด้อ ยายอรมักใส่ตะไคร้ใส่หอม ใส่ผงแซ่บไปเลยจ้า ปลาร้าเด้อจ้าเด้อ จะได้นัวๆ น้ำปลาร้าต้มนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยชิม เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้จะเป็นผักอีตู่แช่แข็งจ้า ที่ยายอรปลูกไว้ ยายอรก็สิเฮ็ดจั่งซี้ไว้จ้ะพี่น้อง ใส่ถุงพลาสติก แล้วก็ใส่น้ำน้อยๆ มันก็สิเขียวคือเก่าจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้า จ้ะ ยายอรก็สิใส่ลงไปเลยสองก้อน เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง มันสิละลายช้าพี่น้อง นี่เห็นไหม ยายอรทำใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เนี่ย ใบแมงลักนะคะ ใส่สองก้อนลงไปเลยค่ะ นี่ ใส่ผักอีตู่สดลงไปอีกด้วยจ้ะพี่น้อง เพื่อความหอมเนาะ มันหนาวแล้วพี่น้อง มันก็เริ่มดำแล้ว ผักอีตู่สด เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ เดือดปุ๊บๆ แล้ว เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วจ้า แกงเห็ดใส่หน่อไม้ มื้อนี้อยู่บ้านเมิดมื้อพี่น้อง บ่ได้ไปไสเลยมื้อนี้ เอาแต่แกงเห็ดไปให้หมู่ เป่าก่อนจ้ะ มันสิลวกปาก ฮ้อน <laughs>